มาทำข้าวผัดไข่กันค่ะ ข้าวผัดไข่เบคอนค่ะ ก่อนอื่นเราจะเตรียมเครื่องก่อนนะคะ หั่นหอม หั่นมะเขือเทศ หั่นแครอท แล้วก็หั่นหัวหอมใหญ่นะคะ ชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเบคอนใส่กระทะลงไป ไม่ต้องหยอดน้ำมันนะคะ น้ำมันของเบคอนของเขาก็จะออกมาเอง แล้วเราก็จะเก็บน้ำมันของเบคอนไว้ผัดข้าวนะคะ มันจะหอมได้รสชาติ กลมกล่อมมากค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผัดเครื่องกันเลยนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันตั้ง น้ำมันที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำมันของเบคอนนะคะ เราก็จะผัดหัวหอมใหญ่นะคะ ผัดให้หอมออก หอมๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่มาตอกลงไปเลย 2 ฟองนะคะ สำหรับผัดไข่ใส่เบคอนเราจะใส่แค่2ฟองแล้วก็ใส่แครอทสับลงไปเลย ผัดนะคะ ผัดให้เข้าที่ให้แครอทเขาเข้ากันกับหัวหอมใหญ่ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงไปนะคะ แล้วก็ซอยซอสนะคะ แม็กกี้ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ง่ายๆ ตามด้วยมะเขือเทศหั่นนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะใส่เบคอนที่เราทำเป็นเส้นเล็กๆไว้แล้วนะคะ เบคอนทอดกรอบ เบคอนทอดกรอบ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป ชิมได้รสชาติแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นเมนูที่เรียบง่ายนะคะ หอมกรุ่น รสชาติกลมกล่อม